อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาปูหา
เอินเอินมาอะไรลูก เอินเอินมาอะไร หาปูหาปลาบ่ลูก มีไหมลูกปูปลานากุ้งนะ มีไหม มันถ้าฝนหยุดมันจะไม่มี ถ้าฝนตกอยู่มันจะมีเขาบอก
แต่พี่โอทีหาได้คือได้เยอะด้วย
ตอนเด็กๆยายหาน่ะ โอ้ย เยอะมากเลย เดี๋ยวนี้ปุ้ง ไอ้กุ้งปูหอยอะไรมันสูญพันธุ์หมดแล้ว ตอนสมัยยายเป็นเด็กนะ โอ้ย เต็มทุ่งนาเลย ปูลอยเต็มเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว สมัยใหม่เขาสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว น้ำท่วมลัดถนนเนาะจ้ะเนาะ ถนนนี่ท่วมนิดๆ ลัดไปเลย นิดๆ นิดๆ โอ้ มัน
หอย
เหรอ
เมื่อกี้มันดำลงไปในนี้
ได้อยู่บ่ลูก
ได้ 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 ได้
เหรอ
ได้ หอยมันดำลงไปในนี้แล้ว พี่เอาได้อยู่
ข้างหน้าเพิ่นอันอีกะปูมากินข้าวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ได้เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นสิเอาข้าวมา เอาต้นเก่าต้นกล้ามาซ่อมแซมอยู่จ้ะ แหว่งไปหมดเลย ขนาดปูบ่ค่อยหลายเด้ คันหลายสิส่ำใด หลายสิบ่กัดข้าวเพิ่นหมดบ่ ตก ตก ตกแล้วก็หยุด คันตกตลอดสิท่วม ท่วมหลายกว่านี้ ตกแล้วหยุดจ้ะ แล้วก็ตกอีกเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นสิมาเป็นครึ่งเดือนแล้วจ้ะ ฝนตกตกหยุดหยุด โอเคเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศอันบ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะ วิถีชีวิตคนบ้านนอกของเฮา ชนบทของเฮาว่าเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายใส ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ